จากตำนานโบราณได้มีการกล่าวถึงจัก,กรพรรดิผู้โลภมากผู้ใช้อำนาจของตนในการกดขี่และลีดไถผู้ที่จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองด้วยอาหารกองเป็นภูเขาในขณะที่ประชาชนอยู่อย่างอดอยากจนกระทั่งเหล่าทวยเทพได้ส่งบทลงโทษมาในรูปแบบของหินที่ส่องแสงที่ตกลงมาจากฟากฟ้ามันได้พุ่งเข้าใส่ภูเขาโกวู oo, และเปลี่ยนภูเขาลูกนั้นให้เป็นสีมรกตไม่นานหลังจากนั้น เหล่าปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนก็ทะลักออกมาจากภูเขาลาวกลับเป็นคลื่นจากมหาสมุทรเหล่าปีศาจผู้หิวโหยออกทำลายและกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไปทั่วแผ่นดินจีนลาวกลับเป็นเครื่องเตือนใจถึงภัยของความโลภและในตอนนี้ตำนานนั้นก็ได้กลับมาอีกครั้งโดยมีเพียงแค่ปราการด่านสุดท้ายที่ขัดขวางพวกมันไม่ให้กลืนกินโลกทั้งใบชื่อของพวกมันคือปีศาจมรกตเทาเทีย เท่าเทียมเป็นสิ่งมีชีวิตกินเนื้อจากต่างดาวพวกมันมีสีขาและมีส่วนหัวที่มีลวดลายที่โดดเด่นพวกมันมีเลือดเป็นสีเขียวเข้มซึ่งทําให้ผิวหนังของพวกมันมีลักษณะคล้ายกับสีมรกตเราราวหนึ 1, ่งพันปีก่อนคริสต์ศักราชได้มีอุกบาตตกลงมาที่ภูเขาโกวูประเทศจีนซึ่งต่อมาภูเขาลูกนั้นก็เลืองแสงด้วยสีเขียวและหลังจากนั้นเองที่เหล่าเท่าเทียได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นเนื่องจากการมาถึงของพวกมันครั้งแรก เป็นช่วงเดียวกับที่จัก,กรพรรดิในเวลานั้นปกครองบ้านเมืองโดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชนผู้คนส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าเทาเทียนั้นเป็นบทลงโทษที่ถูกส่งมาจากสวรรค์หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นพวกเทาเทียก็จะออกอรารวาสทุกๆ60ปีกำแพงขนาดยักษ์จึงได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อล้อมภูเข,ขาโกวูเอาไว้และภาคีนิลนามก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อปกป้องแผ่นดินจีนจากการลุกลานของเหล่าเทาเทียสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าเทาเทีย จะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทซึ่งก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปสำหรับชนชั้นแรกคือเหล่าทหารและมดงานของกองทัพเทาเทียพวกมันมีจำนวนมากที่สุดโดยจะมีขนาดตัวเท่ากับสิงโตและมีลักษณะที่ดูคล้ายกับไฮยีนะ่าจุดเด่นของพวกมันที่แตกต่างกับเทาเทียชั้นอื่นคือตาที่มีตำแหน่งอยู่ที่หัวไหล่ของพวกมันพวกมันมีกรามขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคมซึ่งมันก็จะใช้เป็นอาวุธหลักในการโจมตีร่วมกับกรงเล็บของมัน บนหลังของเท้าเทียชั้นทหารยังมีอวัยวะพิเศษที่สามารถส่งเสียงเพื่อช่วยให้พวกมันสามารถสื่อสารกันได้จากระยะไกลเท้าเทียชั้นทหารนั้นสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วและสามารถปีนไป่ายได้อย่างคล่องแคล่วร่างกายของพวกมันยังมีความทนทานสูงและสามารถรับการโจมตีจากดาบธนูและหอกได้หลายครั้งแต่ว่าพวกมันจะตายในทันทีหากถูกโจมตีเข้าที่ลูกตา สำหรับชนชั้นต่อมาของเทาเทียคือชั้นองค์ขลักที่มีหน้าที่เพียงอย่างเดียวคือการปกป้องนางพญาพวกมันจะมีขนาดใหญ่กว่าเทาเทียชั้นทหารและมีขนาดพอๆกับช้างที่โตเต็มวัยพวกมันมีลักษณะคล้ายกับวานอนและมีแขนที่แข็งแรงมากพอที่จะยกเทาเทียชั้นทหารได้ด้วยมือเดียวลักษณะเด่นของพวกมันคือแผงคีบที่อยู่ตรงคอซึ่งพวกมันจะใช้ในการป้องกันเมื่อเหล่าองค์ขลักสามารถสัมผัสดได้ถึงภัยอันตราย พวกมันก็จะการคีบออกโดยสัญชาต,ตยานเพื่อสร้างโลกกำบังให้กับนางพญาโดยขีปของพวกมันสามารถรับความเสียหายจากการโจมตีด้วยระเบิดและลูกธนูได้อย่างง่ายดายพวกมันมักจะยืนล้อมนางพญาเอาไว้และจะอยู่ใกล้กับนางพญาตลอดเวลานางพญาหรือราชินีของเหล่าเทาเท,าเทียโดยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเทาเทียชั้นทหารนางพญานั้นจะทําหน้าที่ในการออกคําสั่งให้กับเทาเทียทุกตัวโดยมันจะมีอวัยวะพิเศษที่อยู่บนหัวของมัน ซึ่งทาให้มันนั้นสามารถออกคําสั่งไปอย่างเทวเทียตัวอื่นๆได้ในระยะทางไกลในการที่จะสร้างกองทัพเทวเทียได้นั้นนางพญาจะต้องใช้พลังงานมหาศาลดังนั้นอาหารทั้งหมดที่เทวเทียชั้นตาหารหามาได้จะถูกนํากลับมาเพื่อสํารอกให้กับนางพญาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างเทวเทียรุ่นต่อไปในเรื่องสติปัญญานางพญานั้นมีระดับความฉลาดที่สูงมันสามารถวางแผนในการโจมตีจากการสังเกตสถานการณ์รอบๆตัวของมัน เพื่อออกคำสั่งให้กับกองทัพของเทาเทียเมื่อเสียเปรียบมันก็จะสั่งให้ถอยทัพพร้อมกับให้เหล่าทหารนำร่างของเทาเทียที่ตายแล้วกลับไปที่หลังเพื่อใช้เป็นสเบียงในการสร้างกองทัพใหม่ซึ่งการเก็บศพกลับไปนั้นยังทําให้ภาคีนิลนามไม่มีร่างของเทาเทียเพื่อที่จะใช้ในการศึกษาอีกด้วยการบุกโจมตีกําแพงในครั้งนี้เป็นเพียงแค่แผนของนางพญาในการเบี่ยงเบนความสนใจของภาคีนิลนามในขณะที่เทาเทียอ,อีกกลุ่ม ทำการขุดอุโมงเพื่อลอดใต้กำแพงไปสำหรับเทวเทียชั้นทหารที่ถึงแม้จะมีระดับความฉลาดไม่เท่านางพญาก็มีสติปัญญามากพอที่จะทำหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมาจากนางพญาได้เมื่อนางพญาได้ส่งเทวเทียชั้นทหารสองตัวไปลอบสังหารผู้นำของภาคีนิลนามพวกมันก็ได้ใช้ศพของทหารเป็นเหยื่อล่อและทำการโจมตีพร้อมกันจากทั้งสองด้านและสามารถปลิดชีพของผู้นำภาคีนิลนามได้ในเวลาปกติ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและไร้ซึ่งความกลัวพวกมันจะวิ่งฝ่าฝนลูกธนูและระเบิดตามคำสั่งของนางพญาโดยไม่มีความลังเลเท่าเทียเป็นสิ่งมีชีวิตแบบลวงพึ่งโดยเท่าเทียทุกตัวนั้นจะอยู่ภายใต้คำสั่งของนางพญาดังนั้นจุดอ่อนของพวกมันคือการถูกตัดขาดจากนางพญาซึ่งต่อมาได้มีการค้นพบว่าหินแร่ที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กสามารถตัดการเชื่อมต่อของเท่าเทียจากนางพญาได้ เท่าเทียที่ถูกตัดการเชื่อมต่อจะไม่เคลื่อนไหวและหยุดนิ่งเพื่อรอคำสั่งต่อไปของนางพญาแต่แล้วเมื่อการทดลองที่เมืองหลวงเกิดผิดพลาดทำให้เท่าเทียที่ถูกจับตื่นขึ้นมันก็ได้ส่งสัญญาณไปหานางพญาของมันทำให้นางพญานั้นรู้ตำแหน่งของเมืองหลวงในทันทีสำหรับเหล่าเท่าเทียแล้วไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเพราะเท่าเทียทุกตัวก็เป็นเหมือนกับอวัยวะส่วนหนึ่งของนางพญาทำให้นางพญานั้นเป็นเหมือนกับหัวใจของเหล่าเท่าเทีย ที่ทำหน้าที่ในการสร้างกองทัพรวมถึงเป็นสมองและใจกลางของหลวงพึ่งเท่าเทียได้บุกเข้าโจมตีเมืองหลวงและพลังงานที่ได้จากการกินประชากรของเมืองนั้นก็จะทำให้เท่าเทียสามารถเพิ่มจำนวนได้แบบทวีคูณแต่ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกลุ่มภาคีที่เหลือรอดก็สามารถกำจัดนางพญาได้โดยการใช้หินแม่เหล็กในการเปิดช่องโหว่การป้องกันของเหล่าองคลักษ์และสามารถทำลายนางพญาได้ในที่สุดเมื่อไร้คำสั่งจากนางพญา เท่าเทียที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็หยุดการเคลื่อนไหวในทันทีสำหรับดีไซน์ของเหล่าเท่าเทีย ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานโบราณของจีนที่มีชื่อเดียวกันโดยเทาเทียเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานที่เป็นตัวแทนของความโลภและความตะกราตะการโดยในบันทึกมักจะเขียนอธิบายไว้ว่ามีลักษณะเหมือนหมาที่มีหัวเป็นคนและมีตาอยู่ที่ลักแร้สำหรับเหล่าดีไซเนอร์โจทย์ที่ให้ออกแบบสัตว์ประหลาดที่มีตาอยู่ที่ลักแร้นั้นถือว่าเป็นโจทย์ที่แปลกที่สุดที่พวกเขาเคยได้เลยทีเดียวแต่ที่พวกเขาต้องประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือถึงแม้ว่าเทาเทีย จะไม่เป็นที่รู้จักในฝั่งตะวันตกสําหรับในประเทศจีนถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ธรรมดามากและเรายังสามารถเห็นลวดลายของเทาเทียบนแบงค์ยี่สิบหยวนได้อีกด้วยซึ่งลวดลายนี้ก็เป็นลวดลายที่อยู่บนส่วนหัวของเทาเทียซึ่งมาจากลวดลายของหม้อทองแดงที่มีชื่อเดียวกันซึ่งหม้อทองแดงเหล่านี้มักจะถูกใช้ในการใส่อาหารและเครื่องบรรณาการเพื่อส่งให้กับชนชั้นปกครองซึ่งการจัดงานเลี้ยงของชนชั้นปกครอง ในบางครั้งก็จะถูกจัดขึ้นโดยไม่สนว่าประชาชนข้างนอกจะอดอยากก็ตามซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เท่าเทียมักจะถูกนํามาเล่าหรือเปรียบเทียบกับความโลภและความตกะกะก่อนที่จะมาเป็นดีไซน์แบบในหนังในแบบแรกๆมีแบบที่ทําตามคําอธิบายเป๊ะที่มีหัวเป็นมนุษย์และตาอยู่ที่ลักแร้รวมถึงแบบที่พยายามดัดแปลงจนดูเป็นเอเลี่ยนไปเลยก็มีหลังจากการทดลองลหลายแบบสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นเท่าเทียที่มีลูกตาอยู่ที่หัวไหล ซึ่งดีไซน์นั้นก็ได้ถูกส่งไปให้กับทีมแอนิเมชันซึ่งพวกเขาก็ได้ทําการปรับแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้มันเคลื่อนไหวได้สมจริงมากขึ้นเช่นการขยับลูกตาให้ลงมาอยู่ใกล้กับหน้าอกมากขึ้นโดยทางทีมงานได้ให้เหตุผลว่าถ้าเกิดดวงตาอยู่ใกล้กับไหล่ส่วนบนมากเกินไปกล้ามเนื้อของหัวไหล่จะทําให้เทาเทียกระพริบตาทุกครั้งที่มันวิ่งทีมแอนิเมชันได้อธิบายถึงความยากของโจทย์ที่ได้รับโดยได้ใช้การเปรียบเทียบว่าเหมือนกับให้เอาลัด มาวิ่งให้เร็วเหมือนกับเสือชีตาเพราะว่าเทาเทียนั้นจะต้องเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าคนดูก็ต้องสามารถรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของพวกมันด้วยเช่นกันความยากอีกอย่างคือตำแหน่งดวงตาของมันเพราะว่าการที่จะทําให้คนดูรู้ถึงเป้าหมายของพวกมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากจนเกิดเป็นหล,หลายๆคําถามขึ้นจะทําให้รู้ได้ยังไงว่าพวกมันมองไปทางซ้ายหรือมองไปทางขวาแล้วเวลาที่พวกมันมองอะไรไปก่อนปากของมันจะหันไปก่อน หรือว่าดวงตาของมันจะเป็นตัวนำนี่คือคำถามที่ทางทีมงานต้องหาคำตอบนอกจากนั้นทางทีมงานยังบอกอีกว่าในบางฉากนั้นมีเท่าเทียอยู่บนหน้าจอเป็นจำนวนถึง10,000แตัวเลยทีเดียวในหนังนั้นไม่ได้มีการโชว์ฉากที่นางพญาออกลูกอาจจะเป็นไปได้ว่ามันนั้นอาจจะมีร่างตอนออกลูกเช่นเดียวกับเอเลียนก็เป็นได้และที่พวกมันต้องรอถึง60ปีก่อนที่จะโจมตีทุกครั้งอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการสร้างกองทัพนั่นเอง ซึ่งสาหรับดีไซน์แรกๆของนางพญาก็มีลักษณะคล้ายกับนางพญาจากซีรีส์อื่นๆแต่เมื่อบทของหนังถูกเปลี่ยนให้นางพญาเคลื่อนตัวไปพร้อมกับกองทัพดีไซน์ของมันจึงถูกเปลี่ยนในที่สุดดวงตาของนางพญานั้นถูกทําให้มีลักษณะเลียวเพื่อเป็นการแสดงถึงสเสน่ห์เช่นเดียวกับดวงตาของหญิงชาวเอเชียสําหรับเหล่าองค์คลักเทาเทียมีหน้าตาคล้ายกับไคจูที่มีชื่อว่าลีเตอร์แบ็กจากแปซิฟิกลิมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พราะพวกมันทั้งสองได้แรงบันดาลใจมาจากกอริลลาและหนังทั้งสองเรื่องนี้ยังมาจากค่ายเดียวกันอีกด้วยแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าซาวด์แท็กฟังแล้วมันคุ้นๆนั่นก็เพราะว่าคอมโพสเซอร์ของหนังเรื่องนี้เป็นคนเดียวกับที่ทําเพลงให้กับ Pacific r i มนั่นเอง Legendary ได้ทําการออกคอมิกซึ่งเป็นเนื้อเรื่องพีีคลก่อนที่เนื้อเรื่องในหนังจะเกิดขึ้นโดยมีชื่อคอมิกว่า The Great Wall Last Survivor ซึ่งก็เป็นเรื่องราวการบุกลุกของเทาเทีย60ปีก่อนเหตุการณ์ในหนัง ซึ่งก็ได้มีการเพิ่มเนื้อเรื่องของภาคีนิรนามรวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจอย่างเช่นหลังจากที่เทเทียตื่นขึ้นทุก60ปีนั้นมันจะบุกลุกเป็นเวลา8วันก่อนที่จะกลับไปจำศีลมือนเดิมและในการบุกครั้งที่แล้วถึงแม้ว่าภาคีนิรนามจะสามารถหยุดพวกเทเทียไว้ได้แต่ก็มีสมาชิกที่เหลือรอดอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับหน่วยต่างๆที่ทำหน้าที่อยู่ในภาคีนิรนามจะมีอยู่5้าหน่วยด้วยกันได้แก่หน่วยหมี ซึ่งทำหน้าที่ในการต่อสู้กับเทาเทียนในระยะประชิดหน่วยอินทรีที่ทําการโจมตีจากระยะไกลด้วยธนูและหน้าไมา้หน่วยพยักที่สําแดงพลังด้วยอุปกรณ์และอาวุธประดิษฐ์มากมายหน่วยกว่างผู้ทาหน้าที่ลบบนหลังม้ารวมถึงการเคลื่อนทับด้วยรูปแบบต่างๆหน่วยนกกระเรียนของว่างของเหล่าเทาเอิ่งเหล่าสตรีผู้ตู่โจมจากฟากฟ้า,ฟาเช่นเดียวกับที่กระเรียนฉกปลาในหนังสืออาร์ตบุ๊กของ The g เก a t w a ลรเหล่าองคลักษณ์นั้น ถูกตั้งชื่อว่าพาลาดินแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ในหนังซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าชื่อพาลาดินนั้นไม่ค่อยจะเมคเซนส์กับเซตติ้งของหนังสักเท่าไหร่ในหนังเราจะเห็นอาวุธหลายรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับเหล่าเทาเทียแต่หนึ่งในอาวุธที่ถูกตัดออกคือกระจกสะท้อนแสงที่จะทําให้พวกเทาเทียมองไม่เห็นนั่นเอง The Great Wall สามารถทํารายได้สูงถึง335ล้านดอลลาร์แต่เนื่องจากงบของการถ่ายทาที่สูง ซึ่งเกิดจากการประสานงานกันของหลายๆสตูดิโอจากทั้งฝั่งอเมริกาและฝั่งจีนทำให้มันเป็นหนังที่ใช้งบสูงที่สุดในประเทศจีนโดยมีงบสูงถึง1 3 5ล้านดอลลาร์และเมื่อรวมกับค่ามาร์เก็ตติ้งแล้วสุดท้ายมันก็ทำให้หนังเรื่องนี้ขาดทุนไปถึง75ล้านดอลลาร์จากบทสัมภาษณ์แมดเดมอนบอกว่าแม้แต่ลูกสาวของเขายังชอบล้อเลียนว่าเขาไปเล่นหนังเรื่องนี้โดยเธอมักจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่า the wall เฉยๆและเมื่อแมดเดมอน บอกว่าต้องเป็นเดอะเกรทวอลเธอก็จะบอกว่าไม่เห็นมันจะเกรทตรงไหนเลยผู้ถือหุ้นสูงสุดของหนังหรือเดอะวันด้ากรุ๊ปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนและเมื่อมีนักรีวิวหนังที่ใช้ชื่อว่าเหมาหยันบนเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าโดบันได้ให้คะแนนรีวิวหนังอยู่ที่4.9จาก10คะแนนทางเพจออฟฟิเชียลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงได้ออกมาประจานและประนามเว็บไซต์ที่ว่าร่วมถึงตัวของเหมาหยัน ว่าได้สร้างความเสียหายให้กับวงการภาพย,ยนตร์ของจีนซึ่งในวันต่อมาเหมาหยันก็ได้ลบรีวิวที่ว่านี้ไปสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งตอนของ d a t a b a s สนะฮะสำหรับเทาเทียเนี่ยเป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์เลยนะครับคือผม ไม่รู้มาก่อนว่าอีหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนะครับผมก็ดูเฉยๆนะครับพอสัตว์ประหลาดผมมานี่ผมงงมากเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดีนะครับผมชอบหนังสไตล์แบบนี้มากเลยนะฮะที่เป็นกําแพงแล้วก็มีสัตว์ประหลาดบุกมาเยอะๆแบบ Starship t r o o p e r อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ขอแนะนําอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Tomorrow War นั่นเองสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยจะสั้นหน่อยนะครับ ดังนั้นฟอร์แมตของวิดีโอเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับวิดีโอก่อนหน้านี้นิดนึงนะฮะและสำหรับในตอนนี้นะครับเดอะเกมรูมของเราเนี่ยก็ได้เปิดช่อง TikTok อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเนื่องจากมีคนทักเข้ามาเยอะนะครับว่ามีคนใน TikTok เนี่ยชอบเอาคลิปของผมไปโพสซ้ำนะฮะก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำคคา c c o u u t t t k t t อกของตัวเองขึ้นมาซะเลยซึ่งผมก็จะโพสด Database เวอร์ชั่นมินิดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปติดตามได้นะครับ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ